มาทบทวนการใช้คำคุณศัพท์ต่อในแบบฝึกหัด B ของบทที่ 8 ครึ่งหลังกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hi Japanese รายการที่จะให้คุณรู้เรื่องราวเกี่ยวกับญี่ปุ่นมากขึ้นกับผมซันชิโร่เช่นเคยครับ วันนี้เรามาต่อกับแบบฝึกหัด B ครึ่งหลังกันครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 5 ครับ ข้อที่ 5 เขาจะให้ฝึกการใช้คำคุณศัพท์นะ แล้วก็คำคุณศัพท์อิ ใส่ในประโยคที่เขาให้มาครับ มาดูตัวอย่างกัน ตัวอย่างที่ 1 เขามีประโยคว่าฮานาโอะไคมาชิตะ ซื้อดอกไม้แล้ว กับคำว่าคิเรที่แปลว่าสวยคิเรเป็น adjective นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องใส่หน้าคำนาม แล้วก็เติมนะลงไปด้วย เวลาใช้ก็เลยเป็นคิเรนะฮานาโอะไคมาชิตะ คิเรนะฮานาโอะไคมาชิตะ ซื้อดอกไม้ที่สวย ต่อไปตัวอย่างที่ 2 ให้ประโยคมาเหมือนเดิมคือฮานาโอะไคมาชิตะ ซื้อดอกไม้ แล้วก็มีคำคุณศัพท์คืออากาย อากายแปลว่าสีแดง แล้วเราก็เอาคำว่าอากายมาไว้ข้างหน้าฮานะก็เลยกลายเป็นอากายฮานาโอะไคมาชิตะ อากายฮานาโอะไคมาชิตะ ซื้อดอกไม้สีแดงครับ มาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 กันครับ ข้อที่ 1 เขาให้คำว่า牛乳を飲みましたแปลว่าดื่มนมแล้ว แล้วก็ให้คำคุณศัพท์คือคำว่า冷たい冷たいแปลว่าของสิ่งของเย็น หรือว่าเวลาสัมผัสแล้วรู้สึกเย็นนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็จะแต่งประโยคว่าดื่มนมเย็น เป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับ冷たい牛乳を飲みました。冷たい牛乳を飲みました。ต่อไปข้อที่ 2 เขาให้ประโยคว่าビデオを借りましたแปลว่ายืมวิดีโอมาแล้ว แล้วก็ให้คำว่าอัตราชิอาตราชิแปลว่าใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะพูดว่ายืมวิดีโอใหม่มาแล้วได้ว่ายังไงครับ新しいビデオを借りました。新しいビデオを借りました。แต่ว่าสมัยนี้ไม่มีวิดีโอให้ยืมแล้วเนาะ <laughs> อาจจะหายากมากเลย ก็ เปลี่ยนไปตามยุคสมัยครับ ต่อไปข้อที่ 3 ครับ ให้คำว่า プレゼントをもらいましたได้รับของขวัญกับคำว่า สเตกิ สเตกิที่แปลว่ายอดเยี่ยมดีเยี่ยมครับ เราจะพูดว่าได้รับของขวัญที่ดีเยี่ยมมากยังไงครับ 素敵なプレゼントをもらいました。素敵なプレゼントをもらいました。ต่อไปข้อที่ 4 ให้ประโยคว่า昨日の晩レストランで食べましたแล้วก็ให้คำว่า有名แปลว่ามีชื่อเสียงแต่ข้อนี้จะเห็นว่ามาถึงเขามีเวลาใส่มาก่อนแต่คำคุณศัพท์เนี่ยต้องไว้ข้างหน้าคำนามเราจะต้องเอาไปไว้ตรงไหนครับ คำตอบก็คือข้างหน้าคำว่า รีสตอรังนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะแต่งเป็นประโยคได้ว่า昨日の晩有名なレストランで食べました。昨日の晩有名なレストランで食べました。เมื่อคืนได้ไปกินอาหารที่ร้านที่มีชื่อเสียง ต่อไปข้อที่ 6 ครับ ในข้อนี้จะให้แต่งประโยคคำถามว่าสิ่งที่ให้มาเป็นอย่างไรแล้วให้ตอบโดยใช้คำคุณศัพท์ที่ให้มาในโจทย์ครับ เริ่มจากตัวอย่างดูกันเลย โอซากะ มาจิก็คือโอซาก้ากับมาจิก็ให้แต่งเป็นประโยคคำถามว่าโอซากะวะโดนนามาจิเดสึกะโอซากะวะโดนนามาจิเดสึกะโอซาก้าเป็นเมืองแบบไหน เขาให้คำว่านิกิยากะมาในวงเล็บก็คือคึกคัก ก็ให้ตอบว่านิกิยากะนามาจิเดสนิกิยากะนามาจิเดสเป็นเมืองที่คึกคักครับ มาดูข้อที่ 1 กันครับข้อแรกเขาให้คำว่าชิจินินโนซามูไรแล้วก็คำว่าเอกะ ก็คือภาพยนตร์กับเจ็ดเซียนซามูไร ก็ให้แต่งเป็นประโยคคำถามว่าเจ็ดเซียนซามูไรเป็นภาพยนตร์แบบไหนครับ七人の侍はどんな映画ですか？七人の侍はどんな映画ですか？แล้วเขาวงเล็บมาให้คำว่าโอโมชิโรยแปลว่าสนุก เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่าเป็นภาพยนตร์ที่สนุกครับได้ว่ายังไงครับ面白い映画です。面白い映画です。ต่อไปข้อที่ 2 ให้คำว่าซันโตสุซังกับฮิโตะก็คือคุณซันโตสแล้วก็คน ก็ให้ถามว่าคุณซันโตสเป็นคนแบบไหนครับจะพูดเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงเอ่ย サントスさんはどんな人ですか？サントスさんはどんな人ですか？แล้วก็ให้ตอบว่าชินเซสึก็คือใจดี จะตอบว่าเป็นคนใจดีได้ว่าอย่างไงครับชินเซสึนะฮิโตเดสชินเซสึนะฮิโตเดสต่อไปข้อที่3ให้คำว่า IMC กับไคชะก็คือ IMC แล้วก็บริษัท เราจะถามว่า IMC เป็นบริษัทแบบไหนได้ว่ายังไงครับ IMC はどんな会社ですか？ IMC はどんな会社ですか？แล้วเขาให้ตอบว่า新しいก็คือใหม่ เพราะฉะนั้นเราจะตอบว่าเป็นบริษัทใหม่ได้ว่ายังไงครับ新しい会社です。新しい会社です。ต่อไปข้อที่4ให้คำว่าสวิสกับคุนิก็คือประเทศสวิตเซอร์แลนด์กับประเทศ จะให้ถามว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศแบบไหนได้ว่ายังไงครับスイスはどんな国ですか？スイスはどんな国ですか？แล้วเขาให้ตอบว่าคิเรก็คือสวยสะอาด แล้วเราจะตอบว่าเป็นประเทศที่สวยได้ว่ายังไงครับ 綺麗な国です。綺麗な国です。ต่อไปข้อที่7ครับ ข้อที่7นี้เขาจะให้ถามว่าสิ่งที่เขาให้มาเป็นแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็ให้ตอบว่าให้หรือว่าอีเย แล้วก็ให้เปลี่ยน เป็นปฏิเสธด้วยถ้าเป็นรูปปฏิเสธนะครับ เริ่มจากตัวอย่างเขาให้คำว่าโอซากะกับชิซุกะนะมาจิ ก็ให้ถามว่าโอซากะวะชิซุกะนะมาจิเดสกะโอซากะวะชิซุกะนะมาจิเดสกะโอซาก้าเป็นเมืองที่เงียบสงบหรือเปล่า เขาก็วงเล็บคำตอบมาให้ว่าอีเย ก็เลยตอบว่าอีเยชิซุกะนะมาจิจาอาริมาเซ็นอีเยชิซุกะนะมาจิจาอาริมาเซ็นมาดูข้อที่1กันครับ ข้อที่1เขาให้คำว่า IMC กับโอกิไกชะ ก็คือ IMC กับบริษัทใหญ่ เพราะฉะนั้นเราก็จะถามว่า IMC เป็นบริษัทใหญ่หรือเปล่าได้ว่ายังไงครับ IMC は大きい会社ですか IMC は大きい会社ですかแล้วก็ให้ตอบว่าいいえเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่ายังไงครับいいえ、大きい会社じゃありません。いいえ、大きい会社じゃありません。ต่อไปข้อที่2เขาให้คำว่าวัตโตซังกับอีเซนเซ เราจะถามว่า คุณวัดเป็นคุณครูที่ดีหรือเปล่าได้ว่ายังไงครับวัตโตซังว่าอีเซนเซเดสกะวัตโตซังว่าอีเซนเซเดสกะ แล้วเขาให้ตอบว่าให้ก็คือใช่ครับเราจะตอบให้สอดคล้องว่ายังไงครับให้อีเซนเซเดสให้อีเซนเซเดสข้อที่3เขาให้คำว่าซากุระไดงะกุกับยูเมนะไดงะกุก็คือมหาวิทยาลัยซากุระกับมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียง เราจะถามว่า มหาวิทยาลัยซากุระเป็นมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงหรือเปล่าได้ว่ายังไงครับ桜大学は有名な大学ですか？桜大学は有名な大学ですか？แล้วเขาให้ตอบว่าいいえあんまりก็คือไม่ค่อยเพราะฉะนั้นเราจะตอบว่าไม่ครับไม่ค่อยมีชื่อเสียงไม่ใช่มหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงสักเท่าไหร่ได้ว่ายังไงครับいいえあまり有名な大学じゃありません。いいえ、あんまり有名な大学じゃありません。ต่อไปข้อที่4ให้คำว่าฟูจิซังกับคิเรนายามะก็คือภูเขาฟูจิกับภูเขาสวย เราจะถามว่า ภูเขาฟูจิเป็นภูเขาที่สวยไหมได้ว่ายังไงครับ富士山はきれいな山ですか？富士山はきれいな山ですか？แล้วให้ตอบว่าให้とってもก็คือใช่ครับเป็นภูเขาที่สวยมาก เป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงเอ่ย はい、とっても綺麗な山です。はい、とっても綺麗な山です。ต่อไปข้อที่ 8 ครับ ข้อนี้จะให้รูปมาด้วย แต่ผมจะบอกเป็นรายละเอียดที่จำเป็นละกันในการตอบคำถามนี้ รูปแรกครับ เป็นรูปคนทำหน้าตาสงสัยกับอีกคนหนึ่งกำลังชี้ไปที่ร่ม แล้วเขาให้คำว่ามิราซังโนคาซะ ก็คือร่มของคุณมิเรอร์ ก็ให้ถามว่ามิราซังโนคาซาวะโดเรเดสกะมิราซังโนคาซาวะโดเรเดสกะร่มของคุณมิเรอร์คือคันไหน แล้วเขาวงเล็บมาให้คือคำว่าคุโรยก็คือสีดำ แล้วพอดูจากรูปเนี่ย ร่มคันนั้นจะอยู่ใกล้กับตัวคนที่ตอบคำถามนี้ครับ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยตอบว่าโคโนะคุโรยคาซาเดสโคโนะคุโรยคาซาเดสร่มสีดำคันนี้จะเห็นว่านอกจากจะใช้คำคุณศัพท์แล้ว ก็ต้องใช้โคโซอะให้ถูกต้องด้วยนะครับ เอาละมาดูข้อแรกกัน ข้อแรกเขาให้คำว่าคารินาซังโนะกาบัง ก็คือกระเป๋าของคุณคาริน่า แล้วก็ให้ดูรูปด้วย ในรูปก็คือกระเป๋าใบที่เขากำลังชี้อยู่เนี่ย อยู่ใกล้กับตัวคนตอบคำถามครับจำข้อมูลนี้ไว้ก่อนนะ แล้วถ้าเราจะถามว่ากระเป๋าของคุณคาริน่าคือใบไหนจะพูดได้ว่ายังไงครับคาริน่าซังโนะคาบังวะโดเรเดสกะคาริน่าซังโนะคาบังวะโดเรเดสกะแล้วเขาให้คำตอบมาก็คืออากายอากายก็คือสีแดง แล้วกระเป๋าใบนั้นอยู่ใกล้กับตัวคนตอบ เพราะฉะนั้นก็จะตอบว่าこの赤いカバンです。この赤いカバンです。กระเป๋าสีแดงใบนี้ครับ ข้อที่2เขาให้คำมาคือซันโตสซังโนะคุสึซันโตสซังโนะคุสึรองเท้าของคุณซันโตส เราจะถามว่ารองเท้าของคุณซันโตสคือคู่ไหนได้ว่าอย่างไงครับซันโตสซังโนะคุสึวะโดเรเดสกะซันโตสซังโนะคุสึวะโดเรเดสกะแล้วเขาวงเล็บมาให้คำว่าชิโรอิก็คือสีขาว นอกจากนี้ในรูปเนี่ยก็กำลังเป็นคนถามที่กำลังงงๆแล้วก็อยู่ใกล้กับรองเท้าสีขาว เพราะฉะนั้นเราจะตอบว่ารองเท้าสีขาวคู่นั้นได้ว่ายังไงครับ その白い靴です。その白い靴です。รองเท้าสีขาวคู่นั้นครับ เพราะว่าอยู่ใกล้กับตัวคนถามมากกว่าครับ ต่อไป ให้คำว่ามัตสึโมโตะซังโนะสึคุเอะ ก็คือโต๊ะของคุณมัตสึโมโตะ เราจะถามว่าโต๊ะของคุณมัตสึโมโตะคือโต๊ะไหนได้ว่ายังไงครับ คำตอบก็คือ 松本さんの机はどれですか？松本さんの机はどれですか？แล้วเขาให้คำคุณศัพท์มาคือคำว่าโอกิก็คือใหญ่ พอดูรูปก็จะเห็นว่าโต๊ะใบใหญ่นั้นอยู่ไกลจากทั้งตัวคนถามแล้วก็คนตอบครับ เราจะบอกว่าโต๊ะ อันใหญ่ อันโน้นไง ได้ว่ายังไงครับあの大きい机です。あの大きい机です。ต่อไปข้อที่4ครับ เขาให้คำถามมาคือซาโตะซังโนอุจิก็คือบ้านของคุณซาโตะ เราจะตั้งคำถามว่าบ้านของคุณซาโตะคือหลังไหนได้ว่ายังไงครับ 佐藤さんの家はどれですか？佐藤さんの家はどれですか？แล้วพอไปดูรูปเนี่ยก็จะเห็นบ้านสามหลังอยู่ใกล้ๆกัน แต่ว่าสองหลังข้างๆเนี่ยจะดูโบโรโบโรก็คือเก่าคือโครม เหมือนกำลังจะพังแล้ว คือคำว่าโบโรโบโรนะครับ แบบ ทรุดโทรมใกล้พังประมาณนี้ แล้วก็มีหลังหนึ่งที่ใหม่มาก ก็จะเห็นว่าเขาให้คำว่าอัตราชิก็คือใหม่ครับ แล้วพอดูระยะทางเนี่ยก็จะเห็นว่าบ้านหลังที่ใหม่นั้นอยู่ใกล้จากทั้งคนถามแล้วก็คนตอบ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องใช้ หลังโน้น แล้วเราจะตอบว่าบ้านหลังใหม่หลังโน้นเป็นภาษาญี่ปุ่นได้ว่ายังไงครับあの新しいうちです。あの新しいうちです。บ้านหลังใหม่หลังโน้นครับ นี่ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับแบบฝึกหัด B ทั้งหมด แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อกับแบบฝึกหัด C กันครับ ถ้าคุณติดตามรายการให้ Japanese มาตั้งแต่ episode ที่ 1 คุณจะได้เรียนรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นทั้งหมด 2,817 คำและสำนวนครับ ติดตามคำศัพท์ดูโจทย์ได้ในบล็อกตามลิงก์ในคำอธิบายเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามรายการ Hi Japanese กับผมซันชิโร่ได้ใหม่ในทุกๆวัน ได้ทาง Spotify YouTube แล้วก็ Podbean ครับ ถ้าชื่นชอบรายการ Hi Japanese ก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน มาตาไอมาโช สวัสดีครับ